ขอแสดงความยินดี ในการที่สามเณรทั้งหลายได้บวชเพื่อฝึกฝนตน ในระยะหนึ่งเช่นนี้ ข้อนี้มันเป็นไปเพื่อผลดี ถ้าทำกันจริงๆอย่าทำเล่นๆ ฝึกให้มีระเบียบให้อยู่ในระเบียบให้แคล่วคล่องว่องไว ให้รู้จักรับผิดชอบ ให้รู้จักทำจริงๆให้เคารพ สิ่งสูงสุดคือหน้าที่ ใจความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเคารพหน้าที่เคารพหน้าที่ เรามีหน้าที่อะไรกี่อย่างกี่อย่างก็ขอให้เคารพหน้าที่ ก็จะได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงเคารพหน้าที่ ข้อนี้อาจจะไม่ทราบกันหรือว่าทราบกันน้อยเกินไปว่าพระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่ สิ่งที่สูงสุดจนพระพุทธเจ้าเคารพสิ่งนั้นคือหน้าที่ เรียกเป็นบาลีว่าธรรมะเรียกเป็นภาษาไทยว่าหน้าที่หน้าที่ หน้าที่มันคือสิ่งที่จะช่วยให้รอดไม่มีทางอื่นไม่มีสิ่งอื่น ที่จะช่วยคนเรารอดไม่อย่างเดียวคือหน้าที่ เมื่อปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วมันก็มีการรอด คำว่าหน้าที่เป็นบาลีว่าธรรมะเป็นไทยว่าหน้าที่ ขอจำความหมายนี้ไว้ถูกต้องภาษาอินเดียคำนี้แปลว่าหน้าที่ไม่ใช่แปลกันเอาเองว่าคำสอนหรือทำนองนั้น ถูกแล้วท่านสอนเรื่องหน้าที่แต่ว่าคำว่าธรรมะมันแปลว่าหน้าที่มันไม่ได้แปลว่าคำสอน คำสอนเรื่องหน้าที่ คำว่าธรรมะธรรมะ แปลว่าหน้าที่ใช้ร่วมกันทุกลัทธินิกาย ทุกลัทธินิกายก็สอนเรื่องหน้าที่หน้าที่ตามแบบของตนของตนของตน พระพุทธเจ้าก็สอนตามแบบของท่านว่าจะหลุดพ้นรอด จากความทุกข์ได้อย่างไร หน้าที่โดยความหมายทั่วไปก็คือว่าสิ่งที่จะช่วยให้รอด นั่นจำไว้เถอะ ธรรมะคือหน้าที่ ระบบปฏิบัติที่จะช่วยให้รอด มันต้องรอดทั้งทางกายและทางจิตแต่ทางจิตนี่สำคัญ รอดทั้งทางกายและทางจิต เราต้องรอดทุกขั้นตอนของชีวิตไม่ใช่รอดชั่วคราวชั่วครั้งที่นั่นที่นี่ ต้องรอดทุกขั้นตอนของชีวิตคือตั้งแต่เกิดจนตาย และยังต้องให้รอดทั้งตนเองและผู้อื่นเพราะว่าเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้ในโลกนี้ มันต้องอยู่ด้วยกันแล้วมันรอดทั้งตัวเองและผู้อื่นนี่คือธรรมะแปลว่าหน้าที่ ให้เกิดความรอดทั้งทางกายทั้งทางจิตตลอดชีวิตทั้งตนเองและผู้อื่น เป็นสิ่งสูงสุดจนพระพุทธเจ้าท่านเคารพนี่คิดดู พระพุทธเจ้าว่าบุคคลสูงสุดและยังเคารพยังมีสิ่งที่เคารพท่านก็เคารพ สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่ เมื่อท่านตรัสรู้แล้วใหม่ๆท่านจะงนขึ้นมาว่าจะเคารพอะไรต่อไปนี้ ในที่สุดตกลงพระทัยว่าเคารพหน้าที่เคารพหน้าที่ แล้วท่านก็ประกาศออกไปว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ อดีตปัจจุบันปัจจุบันอะไรก็ตามทุกพระองค์เคารพหน้าที่ แล้วท่านก็เคารพหน้าที่จริงๆไปอ่านดูเองก็ได้ ท่านเคารพหน้าที่เหลือประมาณจนกระทั่งนาทีสุดท้ายนิพพาน หัวรุ่งท่านคิดว่าวันนี้จะไปโปรดใครที่ไหนพอเช้าก็ไปที่นั่นนะจนโปรดได้สำเร็จนะ พอบ่ายก็สอนคนที่ไปหาที่วัด ประชาชนที่ไปหาถึงวัดไปติดต่อที่วัดก็ไปสอนกันตอนบ่าย พอค่ำลงก็สอนภิกษุประจำวัดที่อยู่ด้วยกัน พอเที่ยงคืนก็สอนพวกเทวดา เทวดามนุษย์ราชามหากษัตริย์ก็ดีเทวดาจากสวรรค์ก็ดีบรรดาเทวดา เข้ามาเวลาเที่ยงคืนทั้งนั้นท่านก็ต้องสอนหมดเที่ยงคืนไปแล้วเที่ยงคืนไปแล้ว เหลือเวลาพักผ่อนนิดก็หัวรุ่งอีกแล้วหัวรุ่งอีกแล้ว หัวรุ่งก็คิดต่อไปวันนี้จะไปไหนเช้าก็ไปอีกทำอย่างนี้เป็นวงจรทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน พวกเราไม่ได้ทำงานแข็งขันอย่างนี้ไม่ได้เคารพหน้าที่มากอย่างนี้ ขอให้ทราบไว้ว่าพระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่แข็งขันเป็นวงจร ทั้งวันทั้งคืนรอบวงวันคืนวันคืนท่านทำหน้าที่ ขอให้พวกเราเคารพหน้าที่อย่างนั้นกันบ้าง ท่านก็ยังต้องไปเมืองนั้นเมืองนี้เมืองนู้น ที่เมืองนี้เสร็จแล้วก็ไปเมืองนู้น ท่านไม่มีรถยนต์ท่านก็ต้องเดิน เพราะท่านไม่นั่งรถม้าหรือเกวียนเพราะมันเทียมด้วยสัตว์มีชีวิตท่านไม่เอา ดังนั้นท่านก็ต้องเดิน ในบาลีที่ตรวจดูแล้วไม่เห็นว่าพระเจ้าท่านใช้รองเท้าหรือใช้ร่ม ไม่มีที่พบว่าพระเจ้าใช้รองเท้าหรือใช้ร่มไม่เหมือนพวกเรา เดี๋ยวนี้มีอะไรเหลือเฟือเหลือเฟือเหลือ แต่พระเจ้าไม่มีแม้แต่รองเท้าและร่มและแม้แต่มุ้งที่กันยุงก็ไม่มี นี่เพราะว่าท่านเคารพหน้าที่และท่านเป็นอยู่อย่างสันโดษต่ำที่สุด ท่านก็เดินเป็นโยดโยดเดินเป็นโยดโยดไปเมืองนั้นเมืองนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ทำงานครบวงจรวันคืนวันคืน อย่างนี้เรื่อยไปจนปีสุดท้ายจะปรินิพพาน คืนนี้จะปรินิพพานแล้วกลางวันยังเดินอยู่เป็นโยดโยด ไปถึงที่ปรินิพพานเตรียมตัวเพื่อปรินิพพานพร้อมแล้วเพื่อปรินิพพาน ก็ยังมี นักบวชในศาสนาอื่นมาขอถามปัญหาขอให้ช่วยโปรด พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่โอ้ยนี่มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว มารบกวนเวลาอย่างนี้ก็ไล่มันไป พระพุทธเจ้าว่าอย่าไล่อย่าไล่เรียกมันมา ท่านก็สอนจนมันรู้ธรรมะพอที่จะเป็นพระอรหันต์ ต่อมาไม่กี่นาทีท่านก็ปรินิพพานนั่นเรียกว่าท่านทำงานจนสิ้นสุดแห่งพระชนชีพภาษาบ้านบ้านก็เรียกว่าทำจนตาย นี่เคารพหน้าที่ของท่านเป็นอย่างนี้พวกเราถึงขนาดนี้หรือเปล่า ขอให้เธอทั้งหลายเคารพหน้าที่เคารพหน้าที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นคนของพระพุทธเจ้าจงเคารพสิ่งที่พระพุทธเจ้า ท่านเคารพสิ่งนั้นคือหน้าที่หน้าที่หน้าที่ หน้าที่เรียนก็เคารพอย่างยิ่งเรียนให้ดีหน้าที่การงานการทำการงานก็เคารพก็ทำให้ดี การเรียนก็ดีการงานก็ดีมันก็รอด การเรียนขอให้เรียนให้จริงอย่าเรียนเพียงว่าจดใส่ไว้ในสมุดแล้วก็ไม่รู้อยู่ ว่าเรื่องอะไร โดยซ้ำไป มันต้อง ศึกษาให้เข้าใจศึกษาให้เข้าใจฟังคิดถามจำฟังคิดถามจำ แล้วก็ เอามาศึกษาทดสอบอีกทีหนึ่งว่าเอามา ใช้เป็นวิชาการสำหรับจะดู ตัวเองด้วยตัวเองดูข้างในตัวเองแล้วก็ดูแล้วก็เห็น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  ท่านเห็นเห็นเห็นแล้วก็รู้จัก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  ท่านรู้จักก็ใคร่ครวญใคร่ครวญแยกแยะใคร่ครวญวิจัยวิจารณ์ แล้วก็พิสูจน์ทดลองพิสูจน์ทดลองพิสูจน์ทดลองมันจะจริงอย่างนั้นไหม เมื่อจริงอย่างนั้นก็ปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติได้ผลของการปฏิบัตินี่เรียกอย่างนี้เรียกว่า นักศึกษาที่แท้จริงดูด้วยตนเองดูตัวเองในภายใน เห็นและรู้จัก แล้วใคร่ครวญแล้วก็วิจัยวิจารณ์แล้วก็พิสูจน์ สงเคราะห์ วิเคราะห์ทุกอย่างทุกประการแล้วก็ปฏิบัติอย่างนี้จึงจะเรียกว่ามีการศึกษา ไม่ใช่เพียงแต่จดไว้ในสมุดแล้วมันจะรอดตัว คุ้มสมุดก็ไม่ได้อยากจะคุ้มเจ้าของ นี่ขอให้เธอทั้งหลายเคารพ การศึกษาในลักษณะอย่างนี้ หน้าที่ในการประพฤติปฏิบัติศึกษาปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเป็นสิ่งที่ช่วยเกิดความหลุดพ้นจากความทุกข์ ทำตนให้มีศีลคือปกติหรือสะอาดปราศจากโทษนี่เรียกว่ามีศีล และจิตมั่นคงจิตมั่นคง จิตบริสุทธิ์จิตมั่นคงจิตเหมาะสมที่จะทำการงาน บาลีมีว่าอย่างนี้นะปริสุทธโธ หมดจดสมาหิโตตั้งมั่นกัมมนีโย ว่องไวควรแก่การทำงานนั่น อย่างนี้เรียกว่าเป็นสมาธิ ก็มีปัญญาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่อยไป จนกระทั่งเห็นว่าไม่ยึดถืออะไรไม่ได้เกิดตถตา ไม่ยึดถืออะไรโดยประการทั้งปวงนี่ก็หลุดพ้นออกไป นี่อย่างนี้เรียกว่ามีศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนตามความหมาย ของคำคำนี้ของคำคำนี้ ที่หน้าที่การงานที่เราจะต้องช่วยกัน บริหารการเป็นอยู่ของวัดวาอารามที่เราอาศัยอยู่หรือแม้แต่หมู่บ้าน ที่อาศัยวัดที่วัดอาศัยหมู่บ้านนี่ก็เรียกว่าหน้าที่การงานที่จะต้องช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่กันและกันก็อย่าบกพร่อง อธิษฐานจิตว่าเราจะทำให้ผู้อื่นสบายใจ การทำผู้อื่นให้สบายใจในทางที่ถูกต้อง มันเป็นผลดีที่สุดเป็นกุศลสูงสุด ควรให้พยายามทำอย่างยิ่งหาโอกาสทำให้ผู้อื่นสบายใจในสิ่งที่ถูกต้อง ใช้คำว่าในสิ่งที่ถูกต้องทำให้เขาสบายใจ สามประการนี้ก็วิเศษนะหนึ่งหน้าที่ในการศึกษาเล่าเรียน ข้อสองหน้าที่ในการปฏิบัติ ข้อสามหน้าที่ในการที่จะสงเคราะห์ สังคม หรือว่าช่วยกันทนุบำรุงรักษาสิ่งที่เราอาศัยอยู่จะเป็นที่อยู่ที่อาศัยปัจจัยอะไรต่างๆรักษาให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้สะอาดให้ถูกต้องนี่ ถ้าสามเณรได้ฝึกอย่างนี้ แม้เพียงฤดูเดียวก็ได้กุศลเหลือหลายได้กุศลเหลือหลาย ถ้ามีการฝึกอย่างนี้ มันไม่ใช่เป็นเครื่องจักรไม่ใช่นกแก้วนกขุนทองดีแต่ท่อง หรือว่าทำอย่างที่ว่า หุ่นกับหุ่นที่เขาบอกเขาชักมาอย่างนี้มันก็ ยังได้ผลน้อย ขอเข้าใจให้รู้จักและปฏิบัติมันด้วยตนเองปฏิบัติมันด้วยตนเอง รู้ด้วยตนเองได้รับผลด้วยตนเองอย่างนี้ นี่คือว่าได้เคารพหน้าที่เคารพหน้าที่ ทำหน้าที่ให้มีความถูกต้องพอใจถูกต้องพอใจ เมื่อทำได้ดังนี้แล้วหน้าที่นั่นแหละจะเป็นของสนุก หน้าที่การงานจะกลายเป็นของสนุกแทนการไปเที่ยวสมเลเทเมาหัวเราะ สุนเสเฮฮาเรื่องเป็นเรื่องน่าละอายมากกว่า การทำหน้าที่กลายเป็นของสนุกสนุก เป็นสุขตลอดเวลาที่ทำหน้าที่ เป็นสุขตลอดเวลาที่ทำหน้าที่นั่นคือธรรมะธรรมะ ขอให้สนใจว่าทำหน้าที่ ดังที่กล่าวมาแล้วทุกหน้าที่ทุกหน้าที่ทุกหน้าที่ ให้มันมีความถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เมื่อมันมีความถูกต้องในความรู้สึกมันก็พอใจพอใจพอใจ พอใจแล้วมันก็เป็นสุขเป็นสุขเป็นสุข ดังนั้นเราจึงมีความสุขเพราะการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง เมื่อมีแต่ความถูกต้องถูกต้องถูกต้องก็พอใจตัวเองพอใจตัวเองเป็นสุขอย่างยิ่ง พอใจไปทุกสิ่งทุกอย่างจนยกมือไหว้ตัวเองได้ นี่จะจำไปด้วยคำนี้มันสูงสุดเมื่อยกมือไหว้ตัวเองได้ ยกมือไหว้ตัวเองได้เมื่อไรก็เป็นสิ่งสูงสุดเมื่อนั้นเพราะมันได้ปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนจริงๆยกมือไหว้ตัวเองเป็นสวรรค์ท่านแท้จริงเกลียดตัวเองเป็นนรกที่แท้จริง อย่ามีเลยนรกคือเกลียดตัวเอง มีแต่สวรรค์คือพอใจตัวเองพอใจตัวเองนึกขึ้นมาทีไรก็ยกมือไหว้ได้นั่นคือสวรรค์ที่แท้จริง ถ้ายังไม่เคยมีก็ ขอให้ลองดูให้ถูกต้องพอใจระวังมันถูกต้องพอใจถูกต้องพอใจทุกกระเบียดนิ้ว ที่ไหนเมื่อไรทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นมีแต่ถูกต้องพอใจถูกต้องพอใจ จะตื่นนอนจะล้างหน้าจะไปทานจะออก รับประทานอาหารจะทุกอย่างให้มันมีแต่ถูกต้องทุกกระเบียดนิ้วทุกกระเบียดนิ้วทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับทั้งตื่นไหมครับแม้แต่หลับก็ไม่ฝันร้าย เนี่ยมันเป็นสุขพอใจอย่างดีถูกต้องพอใจถูกต้องพอใจ นี่ได้รับประโยชน์ได้รับอานิสงส์ถึงที่สุดแล้วคือว่าดับทุกข์ได้เพราะการทำหน้าที่ จึงขอย้ำว่าเธอทั้งหลายเคารพหน้าที่บูชาหน้าที่เหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่ หน้าที่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพ ขอยืนยันหลักเกณฑ์นี้ไว้ตลอดไปว่าเราจะเคารพหน้าที่คือสิ่งเดียวกันกับที่ พระพุทธเจ้าท่านเคารพ เคารพพระพุทธเจ้าแล้วไม่เคารพหน้าที่ใช้ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์อะไร เคารพพระพุทธเจ้าแล้วต้องเคารพสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพ สิ่งนั้นคือหน้าที่ที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ ขอให้ทุกคน สามารถในเรื่องนี้เรียนรู้แล้วก็สามารถปฏิบัติ ในการทำหน้าที่ของตนจนดับทุกข์ได้เห็นประจักษ์อยู่ เมื่อการทำหน้าที่เพื่อตนเองเสร็จไปแล้วก็ขอให้เป็นหน้าที่ต่อไปเพื่อผู้อื่นด้วย พระพุทธเจ้าท่านประสงค์อย่างนั้นท่านประสงค์ให้สัตว์โลกทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ ท่านฝากหน้าที่อันนี้ไว้กับพวกเรา พวกเราทุกคน เราทุกคนจะต้องทำให้สำเร็จตามพระพุทธประสงค์ คือให้สิ่งที่มีชีวิตสัตว์หรือสัตว์ที่มีชีวิตเนี่ยประสบความ ดับทุกข์ไม่มีความทุกข์โดยกันจงทุกคนนี่เราจึงทำ นอกจากทำเพื่อตัวเองแล้วต้องทำเพื่อผู้อื่นด้วยหน้าที่ต้องทำเพื่อผู้อื่นด้วย นี่คือการสั่งสอน การทำตัวอย่างให้ดูทำตัวอย่างให้ดีให้ดูให้ถูกต้องแล้วเขาก็จะเอาอย่าง อย่างนี้ดีกว่าสอนอีกสอนมันบางทีผู้สอนมันไม่ได้ทำมันพูดแต่ปาก เขาก็ไม่เชื่อ ถ้าทำตัวอย่างให้ดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันทำได้อย่างนี้เขาก็เชื่อเขาก็ไว้ใจ เขาก็พากันทำตาม นั่นคอยสอนผู้อื่นโดยการทำตัวอย่างให้ดูทำตัวอย่างให้ดูว่าสิ่งนี้คืออย่างนี้ทำได้อย่างนี้ทำแล้วมีผลอย่างนี้พิสูจน์ชัดเจนอยู่ในการกระทำคนทั้งหลายก็จะพากันทำตามพากันทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือเลิกเห็นแก่ตัวเลิกเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวนั่นมันเป็นกิเลส เห็นแก่ตัวบางอย่างทำให้เกิดความโลภเห็นแก่ตัวบางอย่างทำให้เกิดความโกรธเห็นแก่ตัวบางอย่างทำให้เกิด ความหลง ความเห็นแก่ตัวนี่เลวร้ายที่สุดไปลองดูลองดูก็ได้ลองดูจริงๆลองเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวมันขี้เกียจไม่ทำงานมันปล่อยผู้อื่นทำงานตัวเองนอนเสียคอยเอาผลด้วยกัน คนเห็นแก่ตัวนี่ มันพร้อมที่เอาเปรียบอยู่เรื่อยไปแหละ เรียกกันมาช่วยกันทำอะไรไม่ทำเรียกหาสามัคคีก็ไม่ได้มันก็ อิจฉาริษยามันยกตนข่มท่าน มันค้ากำไรของมันเองไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้เกิดปัญหาเต็มไปทั้งบ้านทั้งเมืองปัญหาทั้งหลายเกิดมาจากผู้เห็นแก่ตัว ปัญหามลภาวะก็ดีปัญหายาเสพติดก็ดี ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บบ้าบ้าบอบออะไรกันนั่นก็ดีเป็นเรื่องมาจากความเห็นแก่ตัว คอยเราช่วยกันกำจัดความเห็นแก่ตัวมุ่งหน้ากำจัดความเห็นแก่ตัว สอนเรื่องเรียนเรื่องความไม่มีตัว เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีตัวแล้วมันก็ไม่เห็นแก่ตัว ถ้ายังเห็นแก่ตัวอยู่ก็ต้องบังคับตัวอย่าให้มันไปเห็นแก่ตัว ถ้ามีศีลสมาธิปัญญาอยู่มันก็ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวมันก็ถูกต้องมันก็ไม่เกิดกิเลสประเภทใดๆก็อยู่กันเป็นผาสุกหมดทั้งมนุษย์ทั้งเทวดา ไม่มีผู้เห็นแก่ตัวก็ไม่มีผู้ทำบาป บาปทั้งหลายมันทำโดยผู้เห็นแก่ตัว ถ้าไม่เห็นแก่ตัวมันก็ไม่ทำบาปใดๆเพราะนั้นจงเลิกความเห็นแก่ตัว โลกกำลังจะวินาศอยู่แล้วเพราะความเห็นแก่ตัวระวังกันให้ดีๆช่วยกันต่อสู้ป้องกันต้านทานอย่าให้โลกมัน เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวสุดเหวี่ยงแล้วมันทำลายกันเองวินาศหมด โลกกำลังจะวินาศเพราะความเห็นแก่ตัวเราช่วยกันต่อต้านมาช่วยกันต่อต้าน นี่เธอทั้งหลายจะต้องศึกษาเข้าใจถึงความจริงเหล่านี้ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันอยู่กับเราในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เป็นสามเณรคนหนึ่งเป็นสาวกของพระเจ้าคนหนึ่งเป็น พลเมืองของประเทศชาติที่จะต้องช่วยประเทศชาติปลอดภัยนี่ก็ด้วย ขอให้การบวชของเธอในคราวนี้เป็นโอกาสแห่งการศึกษาทุกอย่างทุกประการดังที่กล่าวมาแล้ว และขอให้เป็นโอกาสปฏิบัติทุกอย่างทุกประการเท่าที่ควรจะปฏิบัตินะเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวและกิเลสเหล่าอื่น เมื่อทำได้อย่างนี้มันก็เป็นอานิสงส์มหาศาลเหลือที่จะกล่าวเป็นอานิสงส์มหาศาล มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่จนกล่าวไม่ได้ นั่นแหละ ผลของการที่เราบวชมันควรจะเป็นอย่างนั้น ขอให้เธอจำใส่ใจไว้และพยายามทำให้เป็นอย่างนั้น มันยังจะต้องบวชกันอีกจะต้องทำกันต่อไปอีกมันจะไม่ใช่สิ้นสุดในวันนี้ ขอให้มีกำลังใจเข้มแข็งกล้าหาญอดทนในการที่จะปฏิบัติสืบต่อไปปฏิบัติสืบต่อไป จนให้สำเร็จตามความมุ่งหมาย มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอย่างเข้มแข็ง มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอย่างเข้มแข็ง ธรรมะเหล่าใดเป็นไปเพื่อความสำเร็จจงสมบูรณ์แก่เธอทั้งหลาย ก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้นๆมีความสุขสวัสดีก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตนของตน อยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ